สวัสดีครับต้นกับกรบ้านดงหมากไฟครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้พาพี่น้องมาสำรวจป่าเด้อครับ อันบ่ได้คาดหวังอิหยังหลายดอกพี่น้องถ้าเทียว่ามีเห็ดบดเห็ดหยังออกเนาะ ก็ได้มาสำรวจเบิ่งนะครับพี่น้องก็ อันบ่ต้องคาดหวังอิหยังหลายคือกันเด้อครับพี่น้องย้านบ่หมานเนาะ <laughs> มาสำรวจเบิ่งก่อนว่าสิมีหยัง เห็ดหรือว่ามีอิหยังออกบ่หรือว่าเพิ่นดินเพิ่นซุ่มเพิ่นแห้งเพิ่นแล้งส่ำใดนะพี่น้อง ไปไปสำรวจไปย่างป่าเลาะนำกันเลยครับ เอาหมาข่อยเห่าอิหยัง นี่แต่เสียงเห่าบักแฮงพี่น้องพ้ออิหยังน้อ
เอ้า มันโดดขึ้นมันโดดขึ้นก็หัน
โอ้ไหนเจอกระลอกกระแตละมั้ง
เออมันโดดขึ้นมันโตดใหม่
กระแตกระลอกกระแตเสียรถ
โอ้ยก็ว่ามันพ้ออิหยัง
ใส่โดดขึ้นน้ำเขา
ดุกดิก ดุกดิก พ้อกระรอกกระแต
เออ
ขึ้นต้นไม้แล้ว
ส่วนนั้นมันปีนขึ้นน้ำเขาอยู่
แม่แล้ว
อ่าสิแม่น
อืม
ไปไปเจอที่สูงแล้ว
ดุกดิก มาเร็ว
มันแหละ
ดุกดิกดุกดิกดุกดิก
เดินอ้อมอยู่
โอ้ยเสียง คือสิเป็นตาเหลียใจเนาะ
ก็เห็นนะ เห็นคือว่า เห็นว่าตอนฟังผม
บัว น่าจะพ้อกระรอกกระแตแหละ มาเร็วมาเร็วดุกดิกมา ตกใจนำมันเป็นพ้ออิหยัง
โอ้ เจออันนั้น เจอตะกรวดแล้วเองก็พูดอ่ะ
เอานะ
หัวตีขึ้นไปพูดอ่ะ
<laughs>
เออตัวไงเลย
อ๋อน่าจะเป็นแล่น
เออแม่พูด บอกไม่ต้องเจอไปเลยกระทำกระทำหมาก็เฮาไปว่าหมาตัวเล็กคำคู่อยู่ดีเลย
โอ้ โอ้สี
อู้
สีเดียวครับไอ้นั่นเลย
อืม
สีเดียวก็โตดใหม่วะ
บอกแต่ว่าอยู่ฟังอยู่ฟังพุ่นฟังฟังพุ่นถึงจะเห็น
อืม
เพราะฟังผีมันมันบังแล้ว
แล่นปีนขึ้นต้นไม้พี่น้อง
เออ
ไปอยู่อ่ะมันคือหอก ไป ว่าท่านนี่เขาป้าปันใดอยู่หมาเห่าตกใจนำหมาพี่น้อง
มาเขาบ่ลงมาหรอก
อันนี้เห็นแต่หางมัน ถัดมาฟังเสียเห็น
อันนี้มีแล่นนะพี่น้อง มาต้นไม้กับพ่อเรื่อยอยู่แล่นสิย่างนิ่งๆบ่ย้านคนพร้อมเด้พี่น้องแต่ว่าย้านหมา <laughs> พ่อหมาแล่นขึ้นกกไม้เลย
มามันจะทุบ
เออหมามันสิคันเอา พอแล้วพี่น้อง
ดอก
เห็ดบดเป็นสัญญาณที่ดีป่ะนี่อ้าย
อืม
ถึงแม้จะมีหนึ่งดอกเนาะ นี่ โอ้ยนิ่มๆอยู่เด้นี่
มันหล่น
อืม ไปเบิ่งข้างในกันพี่น้องเป็นสัญญาณที่ดีพอดอกแรกเนาะ
อืม
เข้ามาโซนทางในป่าล่ะครับพี่น้องป่าซุ่มซุ่มอาจจะฝนตกหนักแห้งหลายเติบเนาะป่าแต่ว่าป่าทางในซุ่มดีอยู่เด้อครับ ดินก็ซุ่มอยู่ อาจจะรอจักหน่อยก่อนพี่น้อง เฮ็ดหยังไง
ดูหนูปะ
อ๋อเห็ดหูหนู
อืม นี่ก็ใส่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 
นี่แดงเห็ดหูหนู ใส่แกงเขียด
เออ
โอ้ยยังนิ่มๆอยู่เลย
อืมใช้ได้เลย
อืม
อืม
พอดีแต่ไปเตียนเคียงใส่อิหยังล่ะ หน่อไม้เฮาแหมแม่น
แกงส้มหน่อไม้ ได้
ต้มเขียดกระดูกหมู
อืมบ่ได้บ่เนี่ย
แม่อยู่หยิบ
อืมอ่อนอยู่
เห็ดหูหนูครับพี่น้องเห็ดหูหนูป่า
อืมก็กำลังสิขึ้นเต็มอยู่
อืม เอาตาไว้ก่อน
นี่ตอนดอนขาว
เฮ้ยไปเรื่อย
อิหยังล่ะอ้าย
คนบดบด
เห็ดบด
อืม
โอ้ก่อนพ่อเห็ดบดนะพี่น้อง หลายบ่อ้าย
ไม่กี่ดอก เป็นยามเลย
นั่น
นี่ตอนดอนเลย อ่ะ
โอ้เกิดอยู่ต้นนี้
ไม่กี่
แต่ว่าบ่ได้เกิดสุขอนเนาะเพราะยางผ่านหลายขอนเนาะ <laughs> เนี่ย โอ้
อ่อนอยู่นะ
โอ้อ่อนอยู่
อ่อนอยู่นะ ก็เป็นเป็น
ว้ายลูกดิก <laughs> เก็บเลยอ่ะ โอ้
อ๋อมันเลย
ช่วงที่มากับอันบาวี่ใช่ไหมเนาะเกิดเต็มเลยพี่น้องปีนี้อืมเต็มขอนเลย
เป็นก่อน อืม
อืม ตอนนั้นเอาไปฟักดีๆก็สิว่าแกซุปหนึ่งแล้วปานนั้นได้ <laughs> นี่กระด้างอันฟักดีๆครับพี่น้องใส่ปลาทูใส่หยังก็ได้ละซุปหน่อยนึง
อืม แซ่บ
ได้ยินเสียงอันลิงฮ้องโซกันแซวพี่น้องเมื่อกี้
ยิ่งเหรอ
ลิงเสียงลิงนั่นแหละโอเคโอเคแต่ว่าอยู่ไกลเฮาอยู่บ่ต้องตื่น <laughs> ก่อนแล้วย่านลิง บ่บ่ย่านจังใดเนาะปีนั้นน่ะลิงไหลเนาะพี่น้องเนาะ เก็บเห็ดอยู่ดีๆลิงมาเป็นฝูงเลยไหมครับไหลเบาต้นเบาก่อน ป้านี่แหละพี่น้องป้าลิงไหล
ขอน ขอนต้นนี้
ฮะ
ก็ขอน
ใช่ขอนเยอะ แต่ว่ามันไม่ได้เกิดทุกขอนมันต้อง เดินเดินดู
ได้ยินก็ได้
คิดฮอดไอวี่หน่อยก่อนเนาะ
อืม
เก็บเห็ดบดเห็ดกระด้างคิดฮอดไอวี่ครับพี่น้อง ถ้าเคยมานำเนาะปีนั้น หาบอกม้วนหนึ่ง
เยอะมาก
เยอะหน่อยก่อนปีนั้นโอ้ขึ้นเต็มต้นไม้เลยพี่น้อง พ่อมาปีนี้พ่อได้มาหาก็เลยคิดฮอดไอวี่ พอแล้วมาขออยู่ใส่ละไอ
อืมไม่รู้ มันดีจะตาย
ลูกเด็กลูกเด็กลูกเด็ก ลูกเด็กลูกเด็ก ดุกดิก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  อืม อันหนึ่งไปใส่ นั่นแหละใส่เหรอดุกดิกยินหอยเบิด ส่วนด้านพี่คือจังแรงแต่ละอายมั้งมันไม่ล้นไปเลย
ไม่เลย
บ่มันเลี้ยงแห้ง เฮ็ดคือเสียงบ่อันนี้ดอกมั้งจังซี่ เลี้ยง เลี้ยงแห้ง มาเด้อดุกดิกเด้อ
ไม่เลย
เหนื่อยพี่น้อง อากาศอบอ้าวในป่า ก่อน
อะไร
อันนี้น่าเสียดายนะเรามาไม่ทัน
โอ้ ดอกใหญ่สวยนะ
อืม
แห้งหมดแล้ว
ถ้ามันเป็นของปีที่แล้วมั้งพี่น้อง
สวยดอกใหญ่
ใช่ อืมแห้งหมดแล้วนะ
แห้งหมด
เป็นเสือล่าแล้วพี่น้อง หลายอยู่แต่ว่าเสียดายเนาะของปีที่แล้วครับ แห้งกรอบหมดแล้วเป็นเชื้อราแล้ว ลงมาโซนด้านล่างเพราะไข่เนี่ยพี่น้องเพราะว่า อันนี้มันซุ่มๆอยู่ล่างล่างๆเนาะเมื่อกี้ย่างขึ้นไปเรื่อยๆจังได้ว่าแห้ง แห้งเขาแห้งเขาพี่น้อง ลงมาโซนล่างแค่นี้อยู่เย็นดีอยู่ ออกป่าแล้วครับพี่น้องครับฝนตกมาทั่วป่าอยู่ไอ้บ่แม่นว่าทั่ว ฝนตกมาโซนด้านล่างแต่ว่าเข้าไปในในนั้น แห้งแห้งแล้วพี่น้อง เฮ็ดเพิ่นกับ บ่ทันอันนี้เลยพี่น้อง เพิ่นโดนป่อขอนหนึ่ง ตามที่เห็นในคลิปนั่นแหละนะครับเนาะ อ่ะเดี๋ยว มาต้นบ่ก่อนสลัดบานหน้าแล้วก็ บ่าวอีทน้องหยาค่าก็สิ ขอเดินทางกลับแล้วนะครับมันนี้มาสำรวจเด้อพี่น้องครับ สำรวจเบิ่งเนาะ ออกป่ากลับบ้านแล้วครับ โอ้พี่น้อง ชาวลาดเพิ่นมาพ้ออัน แนวเกียงแล้วพี่น้องนี่
เขาป้าก็ได้
ยอดผักติ้วอ่อนครับ
มีก็ได้กิน
ได้ผักแล้วพี่น้องพ่อผักแล้ว
โอ้เพิ่นน่ะ
มันบ่เข้าป่าก็บ่ได้กินในบ้านเฮานี่
อืม เพิ่นน่ะ
ปีละครั้ง
ถือกฝนไหมพี่น้องเพิ่นกำลังถอดยอด
อ๋อได้ฮอดดอกนำนะ
ได้ดอกพร้อม
อ๋อพี่นะ
พี่ๆเบิ่งในกระตา อืม
ได้ดอกนำได้ยอดนำไปไว้ถ้าไปเกียงใส่ปลา ให้สิเกียงใส่หยังก็มาเด้อ
สิไปหาเห็ดพี่น้องมาเก็บเห็ดป่าบ่ได้สิไปหาเห็ดร้านค้า
อืม <laughs> ถ้าเราเฮ็ดปลาบ่ได้ได้เฮ็ดร้านค้า
ได้เห็ดร้านค้าแต่ว่าเราได้อะได้ผักแล้ว
มันข้างหัว
อืม
เนี่ยอันนี้เพิ่นไปแกงใส่เห็ดแซ่บเนาะ
อืม
ข้างหัว
แต่เห็ดบ่ออก
อืม ไปออกป่าของเทียแล้วพี่น้อง กลับบ้านแล้ว